ช่วยครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ตอนนี้มันมีเหมือนรถรางมาครับ ผมต้องหาที่หลบ เป็นพวกรถให้ทัวริสต์นั่งนะฮะ บ๊ายบาย อันนี้เขาคงนั่งอยู่แถวเนี้ยฮะ เพราะถ้านั่งแต่กรุงเทพคงต้องออกเมื่อวานนะ ชิวเว่ครับสะพานข้ามน้ำแควที่กาญ